ว่าเฮียนเฮียนเฮียเป็นหาแต่นี่บัวเขากันแม่นบ่ล่ะ
How would you?
เฮียนเฮียเป็นหาแต่นี่
เก้าห้าศูนย์ กับสี่ศูนย์เก้าครับ
อ่าสี่ศูนย์เก้าอันอันนี้มันเป็นราคาเฮียน
ครับ
แต่หางว่าได้จ่ายกับเขาอ้างกันเขาให้มานะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ได้ตีเอาเฮียนนี่เป็นหา
ครับ
จำได้ไหมหาแท็กซี่ก็ได้หมดล่ะ
ห้าศูนย์เก้า
มันก็ตัวเดียวกันนี่
อ๋อกับตัวเดียวกันครับปูที่ได้มาจากสามหอนะครับ
นั่นแหละ นั่นน่ะมันนี่มื้อนี้ไปซื้อของมัน
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์นี่บัดมันก็ตัวเดียวกันนะวันหอยมันตัวเดียวกันนี่
บินซื้อของ
อ่าบินซื้อของมันเคยออกนะ
ครับคือสาเหตุที่ปูเอาให้เบิ่งเดี๋ยวผมพิมพ์จังหน่อยสาเหตุที่ปูเอาบินซื้อของให้เบิ่งเพราะว่าปูเคยไปซื้อของมาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าครับซื้อมายามไหนบินเลข
ออก
ใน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 บินราคาของน่ะมันออก
ออกแทบทุกงวดเลย
ครับ
ออกอยู่ในบินหมดเลย
มันผมมีความเชื่อว่าคนปูเคยไปซื้อของ
ออกประมาณ
สังเกต
เนี่ยล่างศูนย์หกกับศูนย์หกตรงที่ทำตัวเรียกต่างรถไปห้าวันที่เลยศูนย์ไม่ได้สามตัวไปด้วย
เรื่องเรื่องรถเรื่องล่าหรือว่าเอาเงินเขาไปซื้อของ
อืม
เวลาปูให้เวลาปูซื้ออย่างไรไหนปูก็ปล่อยปล่อยก็ปล่อย
อืม
ลักษณะตัวเพี้ยนตกลงมาตกลงมาเยอะปูเพี้ยนตกลงมาหางวดนั้นผมไม่อยากถามปูที่ว่าปูมันว่าปวดหัวที่ว่า
เอาแจ้งให้ได้พี่ลูกฮะ
อืม
มึงมานอนที่หยัง
เราไปพักไปก็ไม่ตั้ง
อยู่ข้างนอกมันคือจังนอนบ่ได้
เดียวกัน
ฮะ เออมันยากเขาเข้ามานอน
ศูนย์หกหกศูนย์
เป็นหก
ฮะ
ศูนย์หกหกศูนย์นั่นแหละ
วินก็บ่ไปแลนไปนั่งแยกอยู่บ่ขี่ขึ้น
อันเดียวกันเลย ศูนย์หกศูนย์นั่นเราปูออกหกศูนย์เนาะ
เกินไปอีก หา
เขียนศูนย์หกระบาดเอาอันเดียวกันเด้อ
แตกนี่มันโมโหเลยแตกข้ามปีข้ามมือความทุเรศ
โอ้ยเนาะ หกศูนย์ปู่บอก
แม่นบ่อืมงั้นหนูฟังผิดเอง สรุปปู่บอกปู่บอกตัวใดก็จ้ะ
จะบอกศูนย์หกนั่นล่ะ
เลขล่าง ศูนย์หกโอ้แสดงแสดงว่าเส้นซองเขียนผิดเองเด้อบัด
ศูนย์หก ไม่ต้องจะได้ยินนะ
เส้นซองเขียนหกศูนย์
เอาลองเบิ่งดูว่าสิออกตัวใด ครับ
คันมักก็อย่าลืมกลับนำแหน่เด้อคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าที่ปู่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ มอง มองแท่งน้ำที่จะเป็น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มัน
ตัวที่ ตัวใหญ่ตัวมาตรฐานตัวถาวร
อ่า อ่า
มาถอดเนาะครับตัวถาวรมองหันที่ตั้งขึ้นอีกสองถังของปูมันบอก
ประมาณนั้น
สองถังแล้วก็ถ้าร่วมกับถังที่ตั้งขึ้นก่อนแล้วสิเป็นสาม
สาม
นะครับสิเป็นสามถัง สาเหตุที่เฮ็ดไว้หลายถังเพราะว่าสิรองรับรองรับแขก
แขกหาฟังข้างหน้าหามันเป็นไปได้
ครับ เพราะว่า
เฮาโครงการไว้หลายอย่างอยู่
เป้าหมายที่ปู่จะเฮ็ดคือสถานปฏิบัติธรรม
อืม อืมนั่นล่ะ
นะครับ คือว่าช่วงสงกรานต์ปู่คือว่ามีกำหนดว่า
แต่ว่าคันการปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งก่อนว่ามันสิพร้อมบ่กันบ่จั่งซี้นะ
ว่าสิสถานปฏิบัติธรรม
ครับเราต้องอาจารย์นั่นว่าเราสิสนับสนุนเพราะว่าเราว่าเราบอกอยู่แต่ปีที่แล้วมีแต่ว่าบ่พร้อมมีหยังก็บ่มีจักแนวว่าซั่น
เอาบักแก๊กไปใส่อีลูกวะ
อย่างน้อยๆก็ให้เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มก่อนแหน่ว่าซี้นะ
ฮะ พ่อเผลอนี่ซับซับเล
โอ้ให้มีให้มีน้ำให้มีห้องน้ำก่อน
เลเลยบอกให้นะ
นั่นน่ะห้องน้ำมันยังบ่พอเดะ
เตือนมึงเหรอเด้อ
ห้องน้ำจะมีอยู่สองห้อง
บอกกูเตือนมึงเหรอเด้อ
นะครับสองห้องก็คือใส่ได้ห้องหนึ่ง
กูบ่มักสันดานคนแบกข้ามมือข้ามนั่น
เอาใส่ได้ห้อง
ใส่ได้
เรียกงานกู
มันบ่มี
เอาเมื่อนั้นผมเข้าไปผมฟังผมง่าย
แบกข้ามมือยังว่ามาแบกข้ามมือข้าม
ศาลา
ตอนเรา
คืนอีก
ผมรู้ตายท่า
กูบ่มักสันดานฮะ
ผู้ตายท่าอยู่ครับ
มึงบ่ทำมาหากินแล้วมึงก็ไปอยู่บ้านมึงพุ่น
แต่ว่า หมองที่ปูขุดหลุมไว้นะครับปูก็กำลังเทเสาตอนนี้นะครับปูกำลังเทเสา
ไปหา แบกรอบ้านนั่นบ้านนี่
อ้าวจังไหนกะคันวันนี้มาตึมๆกะเป็นแต่คืบหน้าไว้อยู่หรอกครับปู
นิสัยของมึง
อืม
สร้างเพิ่นก็ถามว่าต้นไม้น้ำผมที่มีอยู่หน้ามีตกแดงว่าซั่นน่ะสิเอามาขึ้นจากสี่ต้นก่อนสิขึ้นเสาศาลาว่าซั่นโอ้มันก็บ่มีแล้ว ผมเอาไปให้เฮ็ดหอระฆังอยู่วัดอาจารย์ไข่หมดแล้วต้นไม้อยู่หน้าก็ได้
คันคันเอาไม้ก็เฮ็ดศาลาตัวนั้นก่อนนั่นแหละตัวนอกตัวนอกนั่น
ครับ ศาลา
คันเอาคันเอาไม้ให้วัดคันไม้ไม้เฮาหาได้อยู่บ่คันสิเอา
ครับ ก็บอก
ผมว่าผมว่าสิเฮ็ดมาตรฐานแหน่คันเฮ็ดมันต้องใช้เวลา
ครับตัวตัวใหญ่
คันเงินบ่หลายสิลงทุนบ่ได้
ครับ
ต้องมีเงินหลายเติบเพราะว่าคันคันสิยกเสาก่อนก็ต้องเอาเสาแบบมาตรฐานเฮาสิเอาหยังปรึกษากันว่าสิเอาเหล็กเลยบ่หรือเอาหยังเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเหล็กโอ้ดีเด้เหล็ก
ครับ
เหล็กเขาเจ้าค่าอยู่เนาะแต่ว่าคล้ายๆเหล็กรางรถไฟ
ครับ
อย่างไรเหล็กคือแน่นอนเนี่ยซั่นเด้สิบ่ใครกว่าปูนบ่คันเอาอยู่นี่
ครับ
ก็อันนี้ฐานะปรึกษากันซี้นะ
ครับ
แล้วก็ยกโอ้มันว่าเหล็กมันคันบาทหนึ่งมันตายเป็นก็บ่คิดว่าเท่านั้นล่ะว่า
รอเบิ่งอนาคตว่ามันสิเป็นตาเป็นไปได้บ่
เออนั่นล่ะ เดี๋ยวเรียกหมองเอื้อนหลายอย่างอยู่เจ้าเสียสภาพทางก่อนนะ เฮ็ดมีวันนะก็จะเฮ็ดสภาพก่อนเฮ็ดเสาเฮ็ดศาลาทั้งคนเลย เจ้าว่าจะคุยกับจัดหน่อยอำนวยว่า เขาสิซอยว่าจังไดจังซี่นะเพราะว่าเฮามันสร้างหลายหม้องทุนเฮาก็บ่พออาจสิอาจสิ ไปทางของเฮาทางคนมาทางนี้เฮาเฮ็ดทางพี่จังซี่นะ
ปูเฮ็ดหลายหม้องอีหลี บ่แม่นสามปูสาม
สามหม้อง
นี่กำลังเฮ็ดอยู่สาม
เอออันหม้องหันมันหลายแล้วหั่นล้านกว่าเนาะหั่น แต่ศาลาที่ล้านกว่าแล้วโบสถ์บ่ได้นับเด้ เอาเงินบ่ได้ไปหาเงิน แต่มีแต่ส้มอย่างเดียว ไปไหว้พระจังซี่เนาะทำบุญเนาะทำบ่ได้มีสร้างเนาะจังซี่ไป มันก็
ตัวนี้ตัวเลขฝาก ญาติโยมเพิ่นได้มา
เดินทาง
เป็นทางนะ
ไปแม่
เอา
มึงมานอนหยังลุกแม่
งวดนี้ก็เก้าห้าศูนย์
ลุกลุกลุก
แล้วก็สี่ศูนย์เก้า
โอ้ย
มึงมาพักบ้านหยังฮะไป
เก้าห้าศูนย์มาจากเครื่องพูด
มึงไปไสมึงก็ไป
นะครับสี่ศูนย์เก้ามาอยู่สะพาน
แดกข้ามปียังบ่พอแดกข้ามปีข้ามคนต่อ
นะครับ
มันจะทำที่ตรงไหน
แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์นี่
สันดานมึง
วิ่งโชควิ่งหมาน ครับเป็นอาจารย์มากเด้อครับ
แดกแล้วบ่รู้จักอีหยังนี่สันดานมึง
ขอบคุณหลายๆที่สำหรับเด็ก
ไปไปไปอย่ามานอนอยู่นี่
เดี๋ยวที่ซ้ำนี้นะครับ
ไป
เออนะ สวัสดี
มึงเตรียมตัวกลับบ้านมึงเถอะไปอยู่บ้านมึงเถอะไป
เด้อทุกทุกคนเด้อ
อืม
จะได้มาสร้างมาแปลงกันเด้อ
ไปหาเลาะอีแดกบ้านหลังนั้นหลังนี้ไป
อืม
ผู้ใดมาหาเว้าหยังมึงไป สันดานของมึง สันดานมึง
สวัสดีครับคุณยายหล่นครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาหาคุณยายหล่นครับมาตามต่อแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของคุณยายครับงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ครับ สำหรับอ่าเลขของคุณยายเนาะครับเข้ามากี่งวดแล้วนะครับคุณยายติดติดกัน
เป็นหยังมึงบ่ขี้เดียดของบ้านมึง
ยายก็จำบ่ได้สี่ห้างวดแล้วล่ะ
ซุมื้อซุมื้อ
ตั้งแต่ออกพรรษา
แต่ออกพรรษามาเลย
ยืมเงินก็พอแรง
ครับงวดที่ผ่านมากับเขาเลข
มามื้อนี้อีกเบิดเห็นข้างทุเรศเอ้ย
คุณยายเข้าเนาะ
ร่างกายมันคือบ้าคือร่าง
อ่าคุณยายครับไปโค้งของท่านจักงวดนะครับ
ร่างกายมันคือบ้าแรงเหรอรับไหว
ตั้งแต่ออกพรรษามาครับท่านผู้ชม ครับอ่าในงวดนี้เนาะครับคลิปต่องวดของคุณยายผมจะได้ลงอ่านำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปแล้วเนาะครับ
สันดานมึง คนบ่โกง